ท่องโลกภาษาไทย เย้ สำเร็จแล้วค่ะ เท่านี้เราก็ไปปราสาทได้แล้ว
เราไปกันเถอะ จิ๊กจิ๊ก
มาถึงแล้วค่ะ
ฮ่าฮ่าพวกเจ้ากล้ามากที่มาถึงที่นี่ได้
แป้งร่ำครับ ดูพื้นสิครับ มีอะไรเขียนอยู่ด้วย
งั้นเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ภารกิจที่ 7 ชะตาลิขิต พิชิตมังกร แม่กดที่สอนใช้ตอนสร้างคำ ต้องเป็นเกมสร้างคำแน่ๆ งั้นไปเริ่มกันเลย
เฮ้ย ตรงนั้นมีดาบอยู่ด้วยครับ จิ๊กจิ๊ก
งั้นเรามาดึงพร้อมกันเลยนะข้าวปุ้น
ว้าว ดูชุดพวกเราสิครับ พร้อมแล้ว
เราไปลุยกันเลย ต่อสู้กับมังกรโดยการสร้างคำจากมาตราแม่กด
เอ คำว่าอะไรดีนะ อ๋อ คำว่าชาติไง
แป้งร่ำว่าชาติที่ข้าวปุ้นหมายถึงน่าจะสะกดด้วยตอเต่าสระอินะ โอ๊ย มาต่อกันเลยค่ะ กระดาษไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ๊ย คำว่าโกรธไง ว่าแต่โกรธใช้ตัวอะไรสะกด
ใช้ตัวทอธงหรือเปล่าครับเพื่อนๆ
โอ๊ย เพื่อนๆเห็นคำว่าอะไรบ้างคะ
อ๋อ คำนี้ง่ายมาก ข้าวปุ้นเห็นบ่อย รถครับ
โอ๊ย เพื่อนๆเจอคำหรือยังคะ แป้งร่ำเจอแล้วนะ คือคำว่า ปราสาทค่ะ โอ๊ย เพื่อนๆเห็นคำว่าอะไรบ้างคะ
มิดชิดครับ
เก่งมากข้าวปุ้น โอ๊ย คำสุดท้ายแล้วค่ะ
ข้อนี้ข้าวปุ้นว่าเจอแล้วครับ คือคำว่า กรดครับ
เย้
เก่งมากค่ะ คำว่าชาติ กระดาษ โกรธ รถ ปราสาท มิดชิด กรด สังเกตได้จากตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในมาตราแม่กดค่ะ
เย้ สำเร็จแล้วค่ะ
งั้นเราเข้าไปในปราสาทกันเลยครับ
ไปกันค่ะ ว้าวสวยมากเลยค่ะ
ว้าว สวยมากเลยครับ
เฮ้ย มีข้อความอะไรขึ้นมาด้วยน่ะ